สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โกวิทนนท์ อี พี นี้ผมจะมาแนะนำการเดินทางไปยังน้ำตกเอราวัณที่อยู่ภายในอุทยานแห่งชาติเอราวัณ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งผมจะแนะนำไว้สองแบบนะครับ สำหรับการเดินทางโดยรถส่วนตัว และการเดินทางโดยรถสาธารณะ ที่มีทั้งรถมินิบัสและรถไฟ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ น้ำตกเอราวัณตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเอราวัณที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ น้ำตกเอราวัณเดิมเรียกว่าน้ำตกสะดองหมองไร่ เป็นน้ำตกที่สวยงามและมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด ชั้น โดยความยาวตลอดเส้นทางน้ำตกชั้นที่ หนึ่งถึงเจ็ด ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ซึ่งแต่ละชั้นจะเรียกแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับบริเวณหน้าผาเหนือน้ำตกชั้นที่ เจ็ด เมื่อมีน้ำตกไหลบ่ามา จะมีลักษณะคล้ายเศียรช้างสามเศียร หรือที่เรียกว่าช้างเอราวัณ จึงเป็นที่มาของชื่ออุทยานแห่งชาติเอราวัณนั่นเอง น้ำตกเอราวัณห่างจากกรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงนิดๆ สำหรับแบบที่หนึ่ง หากเพื่อนๆมารถยนต์ส่วนตัว สามารถเดินทางโดยขับรถไปตามถนนเพชรเกษม หรือไปตามถนนบรมราชชนนี ผ่านนครชัยศรี บ้านโป่ง ท่ามะกา ท่าม่วง จนถึงตัวจังหวัดกาญจนบุรี รวมระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตร ซึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึง สอง ชั่วโมง จากนั้นนะครับจะเดินทางต่อจากตัวจังหวัดกาญจนบุรี ไปตามทางหลวงจังหวัดหมายเลข สามหนึ่งเก้าเก้า ถึงเขตของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนศรีนครินทร์ ข้ามสะพานไปยังตลาดเขื่อนศรีนครินทร์ แล้วจึงเลยเข้าไปที่ทำการอุทยานแห่งชาติเอราวัณ ระยะทางทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางกันประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ
น้ำตกเอราวัณอุทยานแห่งชาติเอราวัณ มันจะเลี้ยวซ้ายอ่ะซ้ายนี้ ซ้ายมือ
การเดินทางโดยรถสาธารณะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีรถยนต์ส่วนตัว สามารถเดินทางมาเที่ยวได้ โดยนั่งรถตู้หรือรถมินิบัสจากสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ หรือสถานีขนส่งหมอชิตสอง มาลงที่บขส.กาญจนบุรี ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆนะครับ จากนั้นให้โดยสารรถโดยสารประจำทางจากสถานีขนส่งกาญจนบุรี หรือที่เราเรียกว่ารถหวานเย็น เส้นทางกาญจนบุรีเอราวัณ ซึ่งรถจะออกทุกๆหนึ่งชั่วโมง ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที เพื่อเดินทางเข้าสู่อุทยานแห่งชาติเอราวัณ ใช้เวลาเดินทางกันประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง รวมระยะทางประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ซึ่งขากลับจากเอราวัณรอบสุดท้ายนะครับ จะออกเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ยังไงเพื่อนๆก็ลองคำนวณเวลาในการเดินทางกันดีๆนะครับ การเดินทางโดยรถสาธารณะ รูปแบบรถไฟ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่สะดวกจะเดินทางมาโดยรถไฟ ก็สามารถขึ้นรถไฟจากสถานีธนบุรี ซึ่งในหนึ่งวันจะมีสองรอบ ได้แก่ขบวน สองห้าเจ็ด ออกเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที และขบวน สองห้าเก้า ออกเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที โดยจะแวะจอดที่สถานีกาญจนบุรี จากนั้นให้เพื่อนๆนะครับ เดินข้ามฝั่งถนนมาที่บริเวณหน้าสุสานดอนลัก เพื่อมารอรถหวานเย็น เส้นทางกาญจนบุรีเอราวัณ ได้เช่นเดียวกับการมารถตู้หรือรถมินิบัสนะครับ สำหรับการเดินทางมาเที่ยวที่น้ำตกเอราวัณ ในอุทยานแห่งชาติเอราวัณ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี หากเพื่อนๆสะดวกเดินทางแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว รถตู้ รถมินิบัส หรือรถไฟ ก็เลือกตามสะดวกได้เลยนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรา เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ